น้องเป็นสาวแล้วค่ะ <laughs> น้องเป็นสาวแล้ว <laughs> น้องต้องใส่กางเกงอนามัยนะคะ คราวที่แล้วจำผิดเมื่อตอนอายุหกเดือน เห็นคอกเดียวกันเขาเป็นก็คิดว่าพาเพลินเป็นแล้วบังเอิญแบบไปเช็ดทำความสะอาดก็เห็นมีคราบน้ำคราบสีน้ำตาลก็คิดว่าเป็นประจำเดือนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันคือคราบสกปรกเฉยๆเนาะ เพราะคราวที่แล้วอะ จิมิน้องไม่บวมแต่คราวเนี้ย จริงแท้แน่นอนแล้วค่ะ น้องเป็น ประจำเดือนตอนอายุสิบเดือนเกือบ สิบเอ็ดเดือนเนาะ โชคดีมีของพี่แพนด้าเขาใส่ไว้ให้กางเกงอะทิ้งเขาเก็บไว้เหลือไว้ให้พาเพลินก็เลยมีกางเกงอนามัยใส่เดี๋ยวพอน้องครบขวบหนึ่งแม่อกก็จะพาไปทำหมันแล้วค่ะ <laughs> เป็นอะไรขึ้นมาชักกระเดากระเดา ฮะยังไม่ได้เวลาลงนะ เพิ่งจะบ่ายสองสี่สิบหกเองฮะ <laughs> ยังไม่ได้เวลาลงแล้วลูกนะเอาชักไว้ก่อนนะชักกระเดากระเดาไว้ก่อนนะ แม่ทำงานแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขำวะ หาอะไรมาเล่นปะไปหาอะไรมาเล่นก่อนปะ มาเล่นลูกบงลูกบอลปะ กางเกงหลุดแล้วหรือปะแม่ใส่ให้ใหม่ลุกมาหาแม่ก่อนมาเร็วลุกมา มาเพิ่มมานี่ก่อนเออใส่กางเกงใหม่หลุดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงมานี่มานี่มานี่มาหาแม่ มาเออนั่งแป๊บนึงอ่ะไปนอนได้แม่ขยับกางเกงให้ละ ยังไม่ได้เวลาลงขอแม่ทำงานแป๊บนึง นะนะแม่ทำงานแป๊บนึงก่อนใจป่ะ นะไปนะไปนอนชักกระเดวกระเดวต่อนะโอเคนะ เข้าใจ ตกที่นอนนะแม่จะขำให้ดูเลย ฮะ ตกที่นอนแม่จะขำให้ดูเลย อะไรงงอะไร ฮะทำหน้างงชงนอะไร ฮะ อะไร ยังไม่ถึงเวลาเลย เพิ่งจะสี่โมงสิบเอ็ดนาที เข้าใจเปล่าเมื่อกี้เพิ่งจะสามโมงนี่สี่โมง รอไปก่อน เหนื่อยแล้วใช่ไหม เล่นบอลเหนื่อยแล้วใช่ไหม นอนนะ นะ วันนี้ขึ้นมาเร็วนอนหลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวหกโมงครึ่งแม่พาลงไปฉี่อีกทีหนึ่ง เข้าใจป่ะ วันนี้ลงไปกินข้าวตอนสี่โมงครึ่งว่าฝนหยุดแล้วไฟฝนฝนตกปล่อยๆแล้วก็ให้รีบน้องเอาน้องขึ้นมาค่ะ หรือจะต้องเอาน้องลงไปฉี่อีกรอบหนึ่งเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอั้นยาวยันเช้าเลยเนาะโอเคงั้นน้องก็นอนพักผ่อนไป นะคะ โอเคค่ะ